เป็นแต่เพียงสมมุติบัญญัติ ความจริงก็มีแต่ธาตุหรือขันธ์หรือนามธรรมและรูปธรรมต่างๆมาประกอบกันเข้า แล้วเราก็มาติดสมมุตินั้น ยึดติดถือมั่น หลงวุ่นวาย ทำตัวเป็นหุ่นถูกชัก ถูกเชิดกันไป ค่ะ ถูกเชิดด้วยโทสะ ถูกเชิดด้วยโลภะ ถูกเชิดด้วยลาภ ด้วยยศ ด้วยคำสรรเสริญ ถูกเชิดด้วยอวิชชา ด้วยทิฏฐิ ด้วยมานะ ด้วยวิจิกิจฉา ด้วยมหากุศลนั้นน้อยนักใช่ไหมคะ แต่เมื่อเราศึกษาพระสัทธรรมแล้ว รูปกายเหล่านี้ก็อาจจะถูกเชิดด้วยมหากุศลได้มากหน่อยนะคะ ผมที่ยาวขึ้นมาในแต่ละวัน หากเอามาวินิจฉัย เราจะบอกได้ไหมว่าส่วนไหนเกิดจากมหากุศลจิต จะมีสักแค่ไหน สมมุติมันยาวหนึ่งมิล จะมีสักกี่กลาบในหนึ่งมิลของผมนั้นเนี่ย ที่เกิดจากมหากุศล ค่ะ เมื่อไหร่ที่เราค่อยๆศึกษา แล้วก็ค่อยๆปฏิบัติ เราจะรู้ จะค่อยๆรู้ซึ้งว่าที่เราบอกว่าเราเป็นกุศลทั้งวันนั้นเนี่ย ไม่เป็นความจริงค่ะ นะคะ น้อยนัก เพราะฉะนั้นการจะเจริญกุศลนั้น จึงต้องหาที่สงัด แล้วนั่งเจริญสมถะและวิปัสสนา โดยมีศีลเป็นบาทฐานที่รองรับนะคะ ที่สำคัญสูงสุดเลยค่ะ การที่มาโกรธ กระฟัดกระเฟียด งุนงาน เคืองแค้นกันไปนั้น มองลงไปถึงแก่นสาร ให้ถึงสภาวะความเป็นจริงแล้ว ก็เหลวไหลไร้สาระทั้งเพนะคะ นี้ท่านเขียนอย่างนี้นะคะ ถ้ามองความจริงทะลุสมมุติบัญญัติลงไปได้ ถึงขั้นนี้แล้ว ความโกรธก็จะหายตัวไปเอง เห็นไหมคะว่าแม้ในเรื่องของความโกรธ โลภะก็ตาม พระองค์ไม่ใช่ปล่อยให้โลภะเกิดแล้วก็ดับนะคะ ต้องพิจารณาให้รู้ให้เห็นโทษ นี้แค่การวิธีพิจารณาให้งดความโกรธหรือกำจัดความโกรธ ยังใช้แนวทางของปรมัตถสัจจะ และมีสมมุติสัจจะเข้ามาเจือ นะคะ แล้วการปฏิบัติเพื่อออกจากวัฏฏะนั้นเนี่ย หากเราไม่อาศัยปรมัตถสัจจะ ไม่ศึกษาไม่เรียนรู้ ธรรมะเหล่านี้ เราจะออกจากวัฏทุกข์ได้ไหม นี้แค่เรื่องของความโกรธนะคะ พระองค์ให้พิจารณา ทั้งในธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุไฟ ทั้งในเวทนา ในสัญญา ในสังขาร ในวิญญาณ นะคะ ว่าเกิดโกรธจิตดวงไหนของเขา เห็นไหมคะว่า ไม่เคยบอกว่าให้ปล่อยจนรู้เรื่องว่า อ๋อ นี่โกรธแล้ว อ๋อ จิตโกรธกำลังดับไปแล้ว ไม่ใช่อย่างนั้นค่ะ พุทธศาสนาต้องมีโยนิโสมนสิการ ต้องปรุงแต่งกุศลให้เกิด และต้องมีสติสัมปชัญญะเข้าไปรู้ระงับยับยั้ง ด้วยอะไร ด้วยศีล ด้วยสมถะ หรือด้วยวิปัสสนา แม้ความโกรธยังเอาการแยกธาตุ ซึ่งเป็นเรื่องของวิปัสสนามาแยกแยะในบุคคลที่เราโกรธ เพราะส่วนใหญ่เราโกรธบัญญัติค่ะ พระองค์ก็เลยแนะวิธีให้แยกออกมาเป็นปรมัตถ์ไงคะ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ย ถ้าเราค่อยๆศึกษาเนี่ยนะคะ เราจะเห็นได้ชัดเลยค่ะว่า ไม่ใช่รอให้สิ่งใดปรากฏเกิดขึ้น แต่ต้องปรุงแต่งจิตเพื่อให้ศรัทธาวิริยะสติสมาธิและปัญญาเกิดขึ้น ปัญญาที่เกิดขึ้นโดยการปรุงนั่นแหละค่ะ จะเป็นปัญญาที่มีกำลังกล้า เป็นปัจจัยที่สำคัญของการที่จะก้าวไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้น ไม่ใช่ เอ่อ นานๆปัญญาเกิดทีแล้วตื่นเต้น ไม่ใช่ค่ะ นะคะ อย่างนะ อย่างไรก็ตาม คนบางคนจิตใจและสติปัญญายังไม่พร้อม ไม่อาจพิจารณาแยกธาตุออกไปอย่างนี้ได้ หรือสักว่าแยกไปตามที่ได้ยินได้ฟังได้อ่านมา แต่มองไม่เห็นความจริงเช่นนั้น ก็แก้ความโกรธไม่สำเร็จ ถ้าเช่นนั้นก็ต้องพิจารณาโดยลำดับต่อไปค่ะ ก็เอาให้จบเลยวันนี้นะคะ ในขั้นที่สิบ ปฏิบัติทานคือการให้หรือแบ่งปันสิ่งของค่ะ เราโกรธใครใช้วิธีนี้ดูนะคะ ขั้นนี้เป็นวิธีการในขั้นลงมือทำ เอาของของตนให้แก่คนที่เป็นปรปักษ์ และรับของปรปักษ์มาเพื่อตน หรืออย่างน้อยอาจให้ของของตนแก่เขาฝ่ายเดียว ถ้าจะให้ดียิ่งขึ้น ควรมีปิยวาจา คือถ้อยคำสุภาพไพเราะ ประกอบเสริมเข้าไปด้วย ค่ะ เมื่อเราโกรธใครหรือ หรือเรารู้ว่าใครโกรธเรา เราก็ใช้ทานกุศลนี้ล่ะค่ะ เป็นตัวลดความโกรธ ให้ครั้งแรกเขาอาจจะยังไม่รับ ก็ลองให้ไปเรื่อยๆ ส่งยิ้ม ส่งคำพูดที่อ่อนโยนอ่อนหวานไปควบคู่กันไปนะคะ คำทักทายอะไรเหล่านี้เป็นต้นนะคะ ก็จะช่วยลดละความโกรธ การให้หรือแบ่งปันกันนี้ เป็นวิธีแก้ความโกรธที่ได้ผลชะงัด สามารถระงับเวรที่ผูกกันมายาวนานให้สงบลงได้ ทำให้ศัตรูกลายเป็นมิตร เป็นเมตตากรุณาที่แสดงออกในการกระทำค่ะ ท่านกล่าวถึงอานุภาพยิ่งใหญ่ของทานคือการให้นั้นว่า การให้เป็นเครื่องฝึกคนที่ยังฝึกไม่ได้ การให้ยังสิ่งประสงค์ทั้งปวงให้สำเร็จได้ ผู้ให้ก็เบิกบานขึ้นมาหา ด้วยการให้ ฝ่ายผู้ได้รับก็น้อมลงมาพบด้วยปิยวาจา ค่ะ นี่คือที่กล่าวเอาไว้ เมื่อความโกรธเลือนหาย ความรักใครก็เข้ามาแทน ความเป็นศัตรูกลับกลายเป็นมิตร ไฟพยาบาทก็กลายเป็นน้ำทิพย์แห่งเมตตา ความเมตตาเผาเร่าร้อนด้วยทุกข์ที่ร้าวรุมใจ ก็กลายเป็นความสดชื่นผ่องใส เบิกบานใจ ด้วยความสุขค่ะ วิธีที่สิบทั้งสิบนี้ที่ว่ามาเป็นขั้นขั้นนี้ ความจริงไม่ใช่จำเป็นต้องทำไปตามลำดับเรียงรายข้ออย่างนี้ วิธีใดเหมาะได้ทำสำหรับตนก็พึงทำพึงใช้วิธีนั้นค่ะ นะคะ ไม่จำเป็นต้องเรียงมาตามลำดับอย่างนี้ ก็การแนะนำไว้อย่างนี้เป็นเรื่องของผู้ที่ต้องการแก้ปัญหานำไปปฏิบัติเพื่อประโยชน์นะคะ ซึ่งนำมาจากพระไตรปิฎกประมาณสิบกว่าพระสูตรนะคะ ทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของการแก้ความโกรธ ซึ่งก็ยังมีอีกเยอะแยะมากมายนะคะ แต่เราก็รู้ใช่ไหมคะว่าการที่เราโกรธเพราะเรามีตัณหานั่นแหละค่ะ ถ้าเราไม่มีตัณหาไม่มีความยึดมั่น ไม่มีอุปาทาน ไม่มีมานะ และโดยเฉพาะมิจฉาทิฏฐิแล้วนะคะ ยึดมั่นว่าเป็นเราของเราเป็นอัตตาตัวตนของเราแล้ว เราก็คงจะไม่ค่อยโกรธให้เกิดขึ้นบ่อยๆ และต้องพิจารณาบ่อยๆ เช่นขณะนี้ข้างบ้านพูดจาเสียงดังเหลือเกิน เพราะเขาเคยอยู่ต่างจังหวัดมาทำงานในกรุงเทพ ก็พูดกันลั่นเลย เราจะแสดงธรรมก็แสดงไม่ได้ เราก็เห็นอัธยาศัยดั้งเดิมของเราว่า โอ้ เราเคยเป็นแบบที่เขาเป็นมานั่นแหละ แล้วชาตินี้มีบุญเห็นปานนี้ได้มาศึกษาพระสัทธรรมแล้ว จะมัวแต่โกรธ ก็ไม่ใช่เรื่อง เราต้องพยายามแสวงหาทางที่จะแก้ไขเพื่อแสดงธรรมให้ได้ในแต่ละวันนะคะ เพื่อส่งเข้าในรายการทั้งหลาย ซึ่งเราก็ยิ่งเห็นชัดตัวเราเองว่า มีบุญมากเหลือเกินนะคะ ที่สามารถพัฒนามาเรียนรู้มาศึกษาพระสัทธรรม เรายิ่งเห็นอะไรที่มันแปลก มันด้อยค่า มันไม่เหมาะ มันไม่งาม เราก็สะท้อนมาถึงตัวเราเองว่าอดีตของเราเป็นอย่างนี้ แต่ขณะนี้เรามีโอกาสบุญเหลือเกินแล้ว ที่เราได้มาร่วมกันศึกษาพระสัทธรรม และสร้างเหตุอันประเสริฐใหม่ขึ้นมา เราจะยิ่งต้องเพิ่มพูนความภาคเพียร เพิ่มพูนสติสัมปชัญญะ ซึ่งเป็นตัวสำคัญอย่างยิ่งในการประพฤติธรรม โดยมีความเพียรนะคะ มีปราโมทย์ มีปีติเหล่านี้เป็นตัวช่วยปรุง เพิ่มพูนให้กุศลเหล่านั้น เพิ่มพูนมากขึ้นมากขึ้นค่ะ นะคะ เพราะฉะนั้นเห็นอะไร อย่าเพิ่งปักใจโกรธลงไปนะคะ โกรธแล้วก็พยายามถ่ายถอนนะคะ ด้วยเหตุที่เราเป็นผู้มีบุญนั้นละค่ะ เราจึงได้โอกาสมาศึกษาธรรม ฟังธรรม และเราต้องเอาพระธรรมคำสอนนี้แหละ มาช่วยแก้ ช่วยขัดเกลาอัธยาศัยของเรา บุญก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้น ไม่ใช่ลดลงตามอายุ ซึ่งส่วนใหญ่แล้ว ผู้สูงอายุหากไม่ศึกษาธรรมฟังธรรมแล้วนะคะ มีแต่จะปล่อยจิตปล่อยใจไปตามเดิมๆมาค่ะ ตามยถากรรม ซึ่งยากนักที่จะดึงให้กุศลเข้าไปสู่กระแสใจได้ง่ายและน้อมไปประพฤติปฏิบัตินะคะ เพราะส่วนใหญ่เราจะคิดว่าเราอายุมากอย่างนั้นอย่างนี้เธอต้องรู้จักเกรงใจ เราเป็นตา เราเป็นยาย เราเป็นย่านะคะ ลูกหลานจะต้องรู้จักเกรงอกเกรงใจนะคะ เอาตัวเราเป็นใหญ่ แต่เมื่อเราได้ศึกษาพระสัทธรรมแล้ว เราก็จะเห็นใจสงสารเกื้อกูลต่อบุคคลอื่น ด้วยใจที่กรุณา นั้นก็คือฝึกพรหมวิหารให้เกิดขึ้น ทั้งแก่บริวารทั้งหมดที่อยู่อะค่ะ นะคะ ซึ่งแน่นอนว่าต้องอาศัยการฝึกจริงๆค่ะ และต้องตั้งใจด้วย เหมือนดังพระโพธิสัตว์ ท่านเห็นอะไรนิดอะไรหน่อย ก็สะท้อนเข้าสู่ใจของตนเอง นี้แหละค่ะ การฝึกแบบเรียนของพระองค์นั้น เรียนถึง ยี่สิบ อสงไขย ยิ่งด้วยแสนมหากัป เราเรียนในแต่ละวันมากน้อยแค่ไหน พระองค์ฝึกทุกวัน ทุกเวลา ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ เป็นเดรัจฉาน เป็นเทวดา หรือเป็นพรหม ดังที่กล่าวกันไปแล้วบ่อยๆว่า หากไปสู่พรหมโลก หรือเทวโลก พระองค์ก็ต้องรีบดับจิตลงมา คือทำอธิมุต เพื่อมาเกิดเป็นมนุษย์ เพื่อสั่งสมบุญ เพื่อเราจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราศึกษานี้ได้มาด้วยเลือดเนื้อด้วยชีวิต และให้รู้คุณค่าของความเป็นมนุษย์ว่ามีค่าเหลือเกินค่ะ ก็บอกได้เลยว่าทรัพย์ที่เรามีทั้งหมดนั้นไม่สามารถที่จะซื้อสุคติได้ แต่การศึกษาและปฏิบัติธรรมนี้แหละค่ะ จะซื้อสุคติ ไม่ใช่ซื้อแล้วค่ะ นำมาซึ่งสุคติและนำมาซึ่งมรรคผลนิพพานค่ะ เดี๋ยววันนี้เรานั่งสมาธิกันสักห้านาทีนะคะ ค่ะ นั่งแบบเงียบๆ เพราะว่าเราฟังมาเยอะแล้ว จิตที่ปรุงอย่างดีแล้ว คงจะเป็นจิตที่เหมาะควรแก่การงานที่จะเข้าสู่สมาธิค่ะ พร้อมแล้วก็ ค่ะ ก็ เราก็ เป็นไงบ้างคะ รู้สึกเป็นไงบ้าง ค่ะ ไม่ตอบก็ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวคงมีท่านใดท่านหนึ่งตอบมาก็ได้ หลังจาก อุทิศบุญนะคะ มหากุศลทั้งหลายที่ข้าพเจ้า ได้ร่วมกันเจริญกุศล ในวันนี้ ขอน้อมมหากุศลนั้นบูชาแด่พระรัตนตรัย เพื่อเป็นปัจจัยแห่งมรรคผลนิพพาน ในการปัจจุบันนี้ ค่ะ น้อมอุทิศบุญนะคะ ด้วยจิตโสมนัสยินดีที่ได้เจริญกุศลทุกรูปแบบนะคะ ด้วยผลแห่งมหากุศล ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้ร่วมกันศึกษาและปฏิบัติธรรม ตามคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อมรรคผลนิพพานในการปัจจุบัน ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมและอุทิศบุญกุศลทั้งสิ้น ให้กับสรรพสัตว์ทั้งสามสิบเอ็ดภพภูมิ ขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดี อนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้น ถึงซึ่งมรรคผลนิพพานในการปัจจุบันนี้โดยทั่วกัน ทุกตนทุกท่าน กราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่าน ด้วยความเคารพอย่างสูง กราบสาธุ สาธุ สาธุเจ้าค่ะ ค่ะ ค่ะ ก็ บุญใหญ่ได้เสร็จสิ้นลงแล้ว อาทิตย์หน้าจะมาถึงเราหรือไม่ นั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งค่ะ นะคะ แต่ละคนแต่ละท่าน ก็มีปัจจัยที่จำกัดในเรื่องของกุศล ค่ะ กราบอนุโมทนาสาธุ สาธุ สาธุค่ะ
กราบอนุโมทนาสาธุสาธุ สาธุทุกท่านเจ้าค่ะ
สาธุค่ะ
กราบอนุโมทนาสา